โอ้โหนรถคนไม่มีเลย
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน โปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ โปรดบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับเร็วขบวนที่ 171 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ครับ จากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้าน
แต่ฉันสองอยู่เลยรถถึงของผมแล้ว
อ๋อเขาบอกเขาอยู่กับสามีเขา